Sony X A V A X three two zero Honda Civic F D.
Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ความบันเทิงในรถยนต์นะครับ วันนี้มีลูกค้านะครับขับรถเข้ามาที่ พี วัน แล้วก็มาพูดคุยกับเรื่องของตัววิทยุที่จะติดตั้งกับตัว Honda Civic FD นะครับหรือว่า Civic นางฟ้าของเขานั่นเองนะครับลูกค้าใส่ตัววิทยุสองดินมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นสองดินแบบจีนนะครับก็สามารถจะทำการเปลี่ยนนะครับวิทยุใหม่ได้นะครับโดยใช้จอ เจ็ด นิ้วธรรมดาทั่วไปเลยนะครับลูกค้าก็บอกว่าไม่อยากได้จอ Android นะครับเพราะว่าอยากได้เสียงเพราะๆนะครับให้เราแนะนำวิทยุญี่ปุ่นดีๆสักตัวหนึ่งนะครับที่มีระบบ Apple CarPlay วันนี้ผมก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Sony นะครับจัดนำตัว Sony XAV AX สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับมานำเสนอให้กับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าก็ตกลงปรงใจเลือกตัว สามสองศูนย์ศูนย์ ไปสำหรับวิทยุ Sony รุ่น XAV AX สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับก็เป็นวิทยุตัวใหม่ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่สุดล้ำนะครับพอประมาณทีเดียว มาพร้อมกับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับด้วยจอภาพขนาด หกจุดเก้าห้า นิ้วนะครับแล้วก็ยังสามารถเล่นไฟล์ เอ็ม พี สี่ เอ วี ไอ ผ่านตัวสาย ยู เอส บี นะครับเพื่อเล่นวิดีโอผ่าน Flash Drive ได้ด้วย พร้อมกันนั้นใน Flash Drive ชุดนี้ก็ยังสามารถต่อกับกล่อง เอ ไอ Android Box เพื่อทำให้ตัววิทยุ Sony เนี้ยกลายเป็นตัวจอ Android ได้ด้วย โอ้โห อรรถประโยชน์มากมายนะครับ แล้วก็ยังสามารถต่อกล้องถอยหลังนะครับกับตัวกล้องเดิมของรถได้ดีด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ตัวบลูทูธดีๆนะครับ เวลาต่อโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ สัญญาณที่ได้จากตัว YouTube นะครับ หรือว่า JOOX Music อะไรก็แล้วแต่นะครับ สตรีมมิ่งเพลงต่างๆนะครับ เข้าไปที่เครื่องนี้แล้วก็จะได้รับสัญญาณบลูทูธที่มีความคมชัดสูงนะครับ พร้อมกับสถานีการส่ง เอฟ เอ็ม ที่รับได้ไกลมากนะครับ เกินขีดจำกัดทีเดียวนะครับ ก็สามารถใช้กับตัว XAVX สามสองศูนย์ศูนย์ ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากติดกับตัว Honda Civic FD แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็เราจะให้ดูลูกเล่นคร่าวๆของเขาด้วย ติดตามผมมานะครับสำหรับในตัว Honda Civic รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็เป็นรุ่นประหยัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีไมโครโฟนแถมกับตัวจอ Sony ให้ด้วยนะครับ แล้วก็แต่รุ่นนี้เนี่ยไม่มีcontrol พวงมาลัยนะฮะ เมื่อเราต่อ Apple CarPlay จากโทรศัพท์มือถือ iPhone ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ หน้าจอของเขาก็จะมีระบบปฏิบัติการที่เหมือนมีไอคอนแปลกๆเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับ ซึ่งระบบ Apple CarPlay เนี่ยก็ทำงานอย่างรวดเร็วทีเดียว สามารถดู สอง หน้าจอพร้อมกันได้นะครับ ลื่นไหลนะฮะ เรามาดู Spotify ได้นะครับ เลือกเล่นสตรีมมิ่งเพลงต่างๆนะครับ ในแผนที่เนี่ยก็จะมีแผนที่ที่เราสามารถเป็น Apple Map นะครับ Google Map หรือว่าเป็น Waze ก็ตามใช้ได้ดีครับ เมื่อเราใช้งานแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังสามารถเข้าไป control พวงมาลัยซึ่งลูกค้าซื้อ option เพิ่มเข้าไปนะครับทำให้รถตัวนี้เหมือนรถรุ่นท็อปเลยทีเดียวว้าสุดยอดไปเลยครับสำหรับในตัวชุด control พวงมาลัย Contronic รุ่นนี้เนี่ยฮะก็ใช้งานได้ดีครับ ในระบบของตัว Map ที่เป็น Apple Map เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ เช่นเราจะ search ปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยก็ search ได้เลย แล้วก็ในการทำงานของเขาเนี่ยนะฮะก็จะมีชุดกล้องถอยหลัง ซึ่งลูกค้าเลือกใส่เข้าไปด้วย เราเลือกใช้กล้องถอยหลังแบบที่เป็นครึ่งวงกลมนะครับ ไม่มี ปีกออกมาเหมือนกับรถรุ่นถูกๆอ้าวเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วว้าชัดเจนมากครับ ถือว่าทำงานอย่างรวดเร็วไม่ติดขัดอ้าวผมก็เลยมาเพิ่ม option ให้ดูนะครับ ในตัว XAV AX สามสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็สามารถต่อกล่อง เอ ไอ Box ได้ แต่นี้บอกก่อนนะครับ เป็นตัว option เสริม เมื่อเสียบกล่อง เอ ไอ Box เข้าไปแล้วก็จะสามารถอัปเกรดจอของตัว รถรุ่นนี้ให้กลายเป็นจอ Android ขึ้นมานะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ นะฮะแต่ในระบบเดิมของเราก็ยังอยู่นะครับ ลองเปิด YouTube ขึ้นมา ตึ๊ดนะครับ search ดูครับ เราสามารถ search ด้วยคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือสั่งงานด้วยเสียงก็ได้ เราจะ search คำว่า สี่ เค นะครับ ดูภาพขนาดใหญ่เขียขึ้นนะครับ เหมือนกับตัว iPhone เลย นะฮะ สามารถเร่งเสียงที่หน้าจอก็ได้ ตัวเขาจะมีรีโมทคอนโทรลแถมมาให้ด้วยนะครับ เลื่อนตัววิดีโอนะครับต่างๆขึ้นไปดูได้นะครับ ต่อไปก็เรามาดู Netflix นะฮะ ใน Netflix เนี่ยก็สามารถจะโหลดแอปพลิเคชัน Streaming นะครับแบบที่ เอช บี โอ Go ก็ใช้ได้นะครับ เมื่อเล่น Netflix อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถมาต่อดู TikTok ได้เลยนะครับ จากตัวของเขานะครับ ดูขำๆฮาๆดีครับ เป็นคลิปสั้นๆ ตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆทีเดียวนะครับสำหรับการดูทีวีในปัจจุบันผมแนะนำว่าให้มาใช้ที่ เอ เอส Play รับรองว่าไม่ผิดหวังทีเดียวครับ สามารถจะดูทีวีได้นับร้อยช่องทีเดียว ในหมวดของทีวีก็สามารถเลื่อนช่องจากด้านซ้ายมือนะครับ ทั้งทีวีไทยแล้วก็ต่างประเทศได้ เรามาดูสตรีมมิ่งแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่าจาก เอช บี โอ Go ก็เป็นหนังอีกค่ายหนึ่งนะครับ เปิดขึ้นมาฟลับนะฮะ ก็เลือกหนังสักเรื่องหนึ่ง ก็จะมี ด้านล่างเลือกภาษาซับไตเติลนะครับ หรือว่าภาษาพูดนะครับ ภาษาพากย์ได้ด้วยครับ สำหรับในช่อง ยู เอส บี นี่ก็แถมมานะครับ สามารถเล่นได้ทั้งไฟล์เพลง FLAC Wave นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี สี่ นะครับ สามารถดูวิดีโอนะครับ ผ่าน Flash Drive ก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกเพลงที่เป็นไฟล์ต่างๆได้ครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ได้ชมรายการไปแล้วรู้สึกมีความสนอกสนใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัทโซนี่นะครับในทุกผลิตภัณฑ์นะครับ สามารถโทรมาหาเรานะครับ หรือสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม นะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ ดี ครับ ชอบวิดีโอนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ยังสามารถติดต่อกับพนักงานของเราทั้ง สิบห้า สาขาทั่วประเทศดังตามนามบัตรดังต่อไปนี้ครับ ติดตามผลงานชุดดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความบันเทิงในรถยนต์ แล้วก็ความปลอดภัยรถยนต์ เช่นเซ็นเซอร์ถอยหลัง กล้องถอยหลังอะไรก็ต่างๆก็แล้วแต่ สำหรับในรายการต่อๆไปนะ
สำหรับวันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
Here we go.